อัสสลามุอะลัยกุมจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ครอบครัวของแม่นานะคะ จะไปละหมาดวันศุกร์กันที่มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศบาห์เรนกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปแลกกันนะคะว่าซูเราที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เรามาแวะเติมน้ำมันกันก่อนเลยนะจ๊ะน้ำมันที่นี่ลิตรละ200 ฟินนะคะ หรือว่าลิตรละ18 บาท เท่านั้นเองจ้าถูกมากๆเลย เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองของน้ำมันจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ข้างๆทางนะคะ พี่น้องมีแต่เล่สวยๆทั้งเพเลยจ้า และก็ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะถึงมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศบาห์เรนกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็ขับรถกันเข้ามาด้านในแล้วจ้า ด้านข้างไม่ใช่ต้นปาล์มนะจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่ามันคือต้นอินทผลัมจ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่นี่มีอินทผลัมเยอะมากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็เห็นไกลๆก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศบาห์เรนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะขับรถเข้าไปด้านในกันแล้วจ้า ผู้ชายมุสลิมทุกคนเลยนะคะ จะต้องมาละหมาดวันศุกร์กันที่มัสยิดนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่นากับครอบครัวก็ขับรถผ่านมานะคะ เราก็เลยจะพาลูกๆไปละหมาดวันศุกร์กันที่นี่เลยจ้า แต่ก็มีส่วนของผู้หญิงที่ละหมาดกันด้วยนะคะ นี่ก็คือห้องอาบน้ำละหมาดของผู้หญิงนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ออกกันไปหมดแล้วจ้า ก็เหลือแม่นากับลูกสาวนะคะ อาบน้ำละหมาดเสร็จเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะ นี่เราก็ออกกันมาด้านนอกกันแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่นากับลูกสาวจะเดินไปทางฝั่งของผู้หญิงนะคะ ส่วนป้าป้ากับลูกชายทั้งสองคนก็จะไปทางฝั่งของผู้ชายอีกด้านหนึงจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปแลกกันเลย ทุกคนก็ละหมาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินกันออกมากันแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่หลาในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
对吧呀？